กราบสวัสดีครับผม วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ มาเปิดแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยครับผม ว่าแต่ละรุ่นมีรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ติดตามครับผม รายการแรกนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลา เป็นล็อกเก็ตนะครับผม ล็อกเก็ตอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับ ฉากขาวนะครับ ด้านหลังนะครับ อุทิมวลสาร ฝังตะกรุดนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ องค์ละ สองพันสองร้อย นะครับ ผมมีอยู่สององค์นะครับ ครับ สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อหล่อนวะนะครับ หล่อนวะโบราณนะครับ องค์นี้ผมเอา สองพันหกร้อย นะครับผม มีอยู่องค์เดียวนะครับ มีอยู่หนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ เนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านนะครับ พันเก้าร้อย ครับผม พันเก้าร้อย บาท มีองค์เดียวนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปด เนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองนะครับ ผมเปิดอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ ด่วนนะครับ ราคานี้ เนื้อฝาบาทหมายเลขสองนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ ทุกรายการมีค่าส่ง สามสิบ บาทนะครับ นี่ครับ เหรียญกฐินเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหมายเลขเก้าเก้าเก้านะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เลขสวย เลขตองนะครับ เลขตองเก้านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ราคาวันนี้นะครับ ค่าส่ง สามสิบ บาท ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อเงินมหากฐินเหมือนกัน เงินสวิตนะครับ รุ่นแรกนะครับของหลวงปู่ เนื้อเงินนะครับ ผมเปิดอยู่ที่นะครับ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ เนื้อเงินมหากฐิน สนใจทักเข้ามานะครับ ไปกันเร็วเลยนะครับ เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ มหากฐินผมเปิดอยู่ที่เหรียญละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ ครับ นี่นวะเหมือนกันนะครับ จะแก่นิดนึงนวะนะครับ มวลสารเยอะนะครับผม สองพันสองร้อย เหรียญตะกั่วนำเลิกนะครับ ตะกั่วนำเลิกอันนี้สร้างน้อยมากนะครับ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปด สร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เปิดอยู่ที่นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ทักเข้ามานะครับ เป็นเนื้อชนวนต่อเก้ารอบนะครับ เนื้อชนวนต่อเก้ารอบนะครับ เปิดอยู่ที่นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับหนึ่งเลขที่เลขหนึ่งสามแปดนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ มหากฐินนะครับ เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เนื้อกระไหลทองนะครับ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเหรียญกฐินนะครับ ทักเข้ามานะครับ เป็นราคาวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นแรงใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ